มานีซื้อลูกอมมาจำนวนหนึ่ง จากนั้นแบ่งลูกอมให้ชูใจครึ่งหนึ่ง ส่วนที่เหลืออยู่มานีนำไปแบ่งให้ปิติครึ่งหนึ่ง ตอนนี้มานีเหลือลูกอมอยู่สิบเม็ด อยากทราบว่าในตอนแรกมานีซื้อลูกอมมาทั้งหมดกี่เม็ด โจทย์ข้อนี้มีคำว่าครึ่งหนึ่งนะครับ ครึ่งหนึ่งก็ถ้านักเรียนไม่คุ้นเคยคำนี้นะครับ ครึ่งหนึ่งก็คือเหมือนกับเราแบ่งสิ่งของนะครับ สิ่งของที่มีจำนวนอยู่นะครับ เราแบ่งออกเป็นครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็นับดูว่ามันมีเท่าไหร่ แล้วก็แบ่งออกเป็นสองกอง กองละเท่าๆกันนั่นเองนะครับ กองละเท่าๆกัน อย่างสมมติว่าเลขสิบอย่างเงี้ยครับ ครึ่งหนึ่งก็คือห้า ถ้าสี่สิบสอง ครึ่งหนึ่งก็เป็นยี่สิบเอ็ดอย่างเงี้ยครับ เพราะยี่สิบเอ็ดบวกยี่สิบเอ็ดเนี่ย เราจะได้เป็นสี่สิบสอง เห็นไหม ครึ่งหนึ่งก็คือเหมือนครึ่งหนึ่งของมันนะครับ ก็ไม่ยากจนเกินไปนะ คำนี้นะครับ คุ้นเคยละ คราวนี้เวลาเราจะแก้โจทย์ข้อนี้เนี่ย ถ้าเราสมมุติว่าเราจะลองวาดรูปดูให้เรามองภาพโจทย์เนี่ยออกได้ง่ายขึ้นนะครับ มานีซื้อลูกอมมาจำนวนหนึ่ง ซึ่งเราไม่รู้ว่ากี่เม็ด แล้ว แล้วโจทย์ก็กำลังถามเราด้วยว่าในตอนแรก มานีซื้อลูกอมมาเนี่ยทั้งหมดกี่เม็ด คือโจทย์ถามเราด้วยใช่ไหมครับ เราก็เริ่มต้นด้วยว่ามานีซื้อลูกอมมาจำนวนหนึ่งเนี่ยให้เป็นเส้นตรงเส้นหนึ่ง ไม่รู้ว่าเป็นกี่เม็ด แต่สิ่งที่เรารู้ต่อจากนี้ก็คือแบ่งลูกอมนะมานีเขาแบ่งลูกอมให้ชูใจไปครึ่งหนึ่ง จากเมื่อกี้ที่ครูบอกว่าครึ่งหนึ่งคือการแบ่งสองส่วนออกเป็นเท่าๆกันถูกไหม แบ่งสองส่วนออกเป็นเท่าๆกันเนี่ย สมมุติว่ามันเท่ากันเป๊ะนะครับ ส่วนเนี้ยถ้าส่วนนี้มีเจ็ด ส่วนนี้ก็จะมีเจ็ด ถ้าส่วนนี้มีหก ส่วนนี้ก็มีหกอย่างเงี้ยครับ อ่า เพราะฉะนั้นมานีแบ่งให้ชูใจไปครึ่งหนึ่ง อ่ะ คุณครูกะประมาณอย่างนี้นะครับ ตรงนี้เราก็จะรู้ว่า อ่า แบ่งให้ชูใจ คุณครูเขียนว่าให้ชูใจ ให้ชูใจ ครึ่งหนึ่ง ให้ชูใจไปแล้วครึ่งหนึ่งนะครับ อ่ะ เราไฮไลท์นิดนึงด้วยก็ได้ ให้ชูใจไปแล้วครึ่งหนึ่ง เพราะฉะนั้น อ่า ที่อยู่ด้านข้างกันเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นส่วนที่เหลือถูกไหม ส่วนที่เหลือ ซึ่งมันเท่ากันเลยนะครับ คือส่วนนี้กับส่วนนี้เท่ากัน บวกกันก็จะได้ของมานีเนาะ โอเค เสร็จปุ๊บ พอเหลืออยู่เนี่ย มานีก็ยังไม่หมดแค่นั้น ยังแบ่งให้ใครครับ มานียังไปแบ่งให้กับปิติครึ่งหนึ่งอีก เราเอาส่วนที่เหลือนะครับ เอาส่วนที่เหลือเนี่ยมาเขียนเป็นเส้นใหม่ อ่า สมมุติว่าตรงกันเป๊ะนะครับ แล้ว อ่า มานีก็แบ่งให้ปิติใช่ไหม นำส่วนที่เหลืออยู่นะครับ ส่วนที่เหลืออยู่เนี่ย ส่วนที่เหลืออยู่นะ คือส่วนเนี้ย ส่วนที่เหลืออยู่ มานีนำไปแบ่งให้ปิติครึ่งหนึ่งอีกแล้วนะครับ เราก็ตีครึ่งหนึ่งปึ๊บ อ่า สมมุติประมาณนี้เนาะ ครึ่งหนึ่ง เขาให้ปิติ อ่า ให้ปิติไปครึ่งหนึ่ง และด้านข้างเขาก็คือส่วนที่อะไรครับ อันนี้ก็คือส่วนที่เหลือถูกไหม ส่วนที่เหลือ ตอนนี้มานีเหลือลูกอมอยู่อ่ะบอกเราเขาบอกเรามาแล้ว ตอนนี้มานีเหลือนะครับ ลูกอมอยู่สิบเม็ด หลังจากที่ให้ปิติอะครับ หลังจากที่แบ่งให้ปิติไปครึ่งหนึ่ง เขาเหลือลูกอมอยู่สิบเม็ด นี่ไง ให้ปิติไปแล้วเรียบร้อย ไอ้ส่วนที่เหลือนี้คือสิบเม็ด เราเขียนเลขสิบ แสดงว่าให้ปิติไปกี่เม็ดเนี่ย จากภาพ ก็ต้องให้ปิติไปสิบเม็ดถูกไหม ปิติได้ลูกอมไปสิบเม็ด แสดงว่าด้านบนนี้มันสะท้อนขึ้นไปแล้วครับ อันนี้คือส่วนที่เหลือเนาะ แสดงว่าเหลือด้านบนเนี่ยคือเท่าไหร่ครับ เหลือยี่สิบ เพราะว่าสิบบวกสิบ เห็นไหม สิบบวกสิบ อันนี้คือยี่สิบ เพราะฉะนั้นเหลือยี่สิบ แสดงว่าเมื่อกี้ที่เราพูดกัน ไอ้เหลือตรงเนี้ยกับที่ให้ชูใจมันต้องเท่ากันถูกไหม เพราะมันครึ่งหนึ่งเนาะ แสดงว่าให้ชูใจไปก็คือยี่สิบ จากแผนภาพนักเรียนเห็นไหมครับว่าเราตอบคำถามได้แล้วว่า ตอนแรกเนี่ยมานีซื้อลูกอมมาเนี่ยเส้นแรกที่เราวาดกัน ก็คือ ยี่สิบ บวก ยี่สิบ นั่นเองเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็จะรู้แล้วว่าในตอนแรกนะครับในตอนแรก มานีนะครับ มานีซื้อลูกอมมากี่เม็ดครับ ยี่สิบ บวก ยี่สิบ ก็คือ สี่สิบ เม็ดได้คำตอบเรียบร้อยนะครับ ก็ใช้การวาดรูปนะครับ แล้วก็ให้รูปเนี่ยพาเราไปสู่คำตอบได้นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวของจำนวนครึ่งหนึ่งเนาะ ถ้านักเรียนมีการฝึกครึ่งหนึ่งบ่อยๆ ก็จะทำให้เวลามองจำนวนครึ่งหนึ่งได้รวดเร็วขึ้น อาจจะไม่ต้องทดหรือไม่ต้องมีการคำนวณที่ยุ่งยากจนเกินไป บางทีเรามองครึ่งหนึ่งแล้วก็สามารถมองเห็นจำนวนครึ่งหนึ่งของมันได้เลยนะครับ เรื่องของครึ่งหนึ่งเนี่ยจะมีเกี่ยวข้องกับการแก้โจทย์ปัญหาหลายแบบนะครับ หลายแบบเลยนะคะ ถ้าใครติดตามคลิปครูมาก็จะครูก็จะมีใช้เรื่องของครึ่งหนึ่งเนี่ยหลายครั้งอยู่เหมือนกันนะครับ ก็หลายๆเรื่องเลยนะ เดี๋ยวลองค่อยๆดูว่าเอ๊ะมันเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรบ้างนะครับ ก็ถ้าใครมีลูกหลานที่มีเด็กเล็กๆเนี่ยก็สามารถฝึกให้เขาหาครึ่งหนึ่งได้ง่ายๆ อย่างเช่น ครึ่งของสิบคืออะไรอย่างเงี้ย ครึ่งของสิบสองคืออะไร แล้วก็ค่อยขยับเป็นครึ่งของยี่สิบ ครึ่งของยี่สิบสี่ ครึ่งของสามสิบ ครึ่งของห้าสิบ ครึ่งของหนึ่งร้อย ค่อยๆลองดูว่าเวลาเราได้ขนมมาหรือว่าได้เงินมาแล้วครึ่งหนึ่งมันคือเท่าไหร่ของจำนวนนั้น ค่อยๆฝึกหาแบบนี้ได้นะครับ โอเค นี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งในการที่โจทย์เนี่ยมีคำว่าครึ่งหนึ่งแล้วเรากำลังจะหาจุดเริ่มต้นย้อนกลับไปดูว่ามานีซื้อมาจำนวนเท่าไหร่ หลังจากที่เขาแบ่งให้เพื่อนๆไปครั้งละครึ่งหนึ่งสองครั้งนะครับ โอเค หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แล้วก็ทำให้เรามีความเข้าใจหรือว่ามีทักษะในการที่จะแก้โจทย์ปัญหามากขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราพบกันที่คลิปต่อไปครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ